สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันพุธกลางสัปดาห์เนาะ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับในเรื่องที่ผมว่าก็เป็นที่รับรู้กันมากขึ้นในสังคมนะครับคือเรื่องของ Deep Plane Facelift คืออะไรนะครับ แล้วใครบ้างที่เหมาะกับวิธีนี้ นะครับเนาะก็ไหนๆก็ให้ความรู้แล้วนะครับ ก็อยากจะเล่าให้ฟังในเรื่องของ Facelift เลยนะครับ ว่ามันอะไรยังไงบ้างนะครับเนาะซึ่งผมก็เล่ามาตลอดนะครับในทุกทุกสัปดาห์ที่เกี่ยวข้องกับการดึงหน้าเนาะเพียงแต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องพูดซ้ำนะครับ แล้วก็อาจจะต้องบิดมุมเปลี่ยน angle ในการพูดให้พวกเราฟังได้นิดนึงนะครับ ฟังไปบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเข้าใจในสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างเท่าที่กดได้ให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วยเนาะดูโลโก้สีน้ำตาลทองอันเนี้ย เป็นสำคัญเลย นะครับ ก็ ถ้าไม่ใช่พระนะครับ ไม่ใช่ชีนะครับเนาะก็ทุกคนก็ยัง ห่วงเรื่องรูปลักษณ์ของตัวเองที่ present ต่อสาธารณชนนะครับ ว่าอยากจะดูดีนะครับ อาจจะไม่ได้อยากดูดีเพื่อคนอื่นนะครับ แต่อยากจะส่องกระจกแล้วสบายใจมากขึ้นนะครับเนาะ ก็สุขภาพดีแล้ว สุขภาพกายดีแล้วนะครับ ลูกเต้าก็โตกันหมดแล้วนะครับ ก็อยากจะดูแลตัวเองให้มันดูดีขึ้นบ้างนะครับเนาะไม่ใช่การใช้แค่เครื่องสำอางงั้นการทำศัลยกรรมดึงหน้า จึงเป็นคำตอบนะครับที่เป็นศัลยกรรมที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเนาะ ก็ ทีนี้ที่อยากจะเล่าให้ฟังคือ Deep Plane Facelift คืออะไรนะครับ คือเราต้องเข้าใจคำหนึ่งก่อน จริงๆ งานพวกนี้ทางการแพทย์มันจะแบ่งเป็นลำดับขั้นอยู่แล้วว่าทำอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าหลักในการตลาดในการตลาดเนี่ยบางทีเขาดึงคำบางคำที่เราไม่คุ้นออกมาเพื่อสร้างจุดขายใหม่ นะครับ ซึ่งเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยหรือเป็นคนไข้ทั่วไปเนี่ยบางทีฟังแล้วก็จะงงนะครับเนาะเอาเป็นว่าผมเนี่ยผมจะอธิบายทั้งหมดเลยว่ามันคืออะไรเนาะ Deep Plane Facelift ก็คือการดึงหน้าที่ยุ่งเกี่ยวกับ SMAS นะครับวิธีหนึ่งนะครับคือการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยแบ่งง่ายๆเป็นสองค่ายนะครับคือค่ายที่ดึงแต่หนังอย่างเดียวกับค่ายที่สองคือ ดึง SMAS ด้วยนะครับเนาะ ดึงแต่หนังอย่างเดียวเนี่ยศัลยแพทย์ตกแต่งไม่ทำนะครับเพราะว่ามันตึงโอเวอร์เลยนะครับแบบที่เห็นในโซเชียลมีเดียพวกนี้มันตึงเวอร์แล้วก็อยู่ได้แป๊บเดียวนะครับเนาะแล้วก็แผลไม่สวยด้วยนะครับแป๊บเดียวของผมนี่หลักเดือนนะครับไม่ใช่หลักปี ส่วนแบบที่สองเนี่ยคือ SMAS Facelift เนี่ย SMAS Facelift เนี่ยมันจะมีรายละเอียดในการทำเนี่ยหลาย ๆ แบบ Deep Plane Facelift อยู่ใน อยู่อยู่ในฝั่ง SMAS นะครับเนาะถามว่าศัลยแพทย์ตกแต่งชอบวิธีไหน ชอบวิธีนี้นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับจากภาพที่ให้ดูว่าทำไมนะครับพวกผมถึงชอบวิธีนี้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Deep Plane Facelift คือการผ่าตัดยกกระชับใบหน้า โดยปรับชั้นที่ลึกกว่า SMAS ลงไปอีก คือแค่ดึง SMAS ก็เวอร์เลยนะครับอันนี้ Deep Plane คือลึกกว่า SMAS เข้าไปอีกนะครับเนาะ ก็เชื่อว่าน่าจะได้ผลดีกว่า SMAS ย่อมาจากอะไรนะก็ย่อมาจาก Superficial Musculoaponeurotic System เอาคำหน้ามาต่อกัน แปลว่า SMAS นะครับ เป็นชั้นเดียวกับกล้ามเนื้อใบหน้า เป็นชั้นชั้นเดียวกับกล้ามเนื้อคอที่เรียก platysma เป็นแผ่นเดียวกันหมดเลยนะครับเนาะงั้นดึงพวกนี้ขึ้นเนี่ยมันจัด กล้ามเนื้อด้วยจัดไขมันด้วยแล้วก็จัดผิวหนังด้วยไปในคราวเดียวกันเลยนะครับงั้นการผ่าตัดใดนะครับที่ผ่าตัดดึงหน้าแต่ว่าไม่แตะต้อง SMAS เนี่ยสำหรับผมคือ skin only ก็คือตัดแต่หนังอย่างเดียวนะครับ อันนี้ได้ผลชั่วคราวนะครับ ก็เตือนไว้ว่าอย่าหาทำนะครับเนาะก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีคนทำวิธีนี้นะครับเนาะลองไปดูในรายละเอียดนะฮะเนาะก็ดูก่อนว่า SMAS อยู่ตรงไหนนะครับ skin subcutaneous นะครับ A aponeurotic นะครับก็คือผิวหนังสีเหลืองคือไขมัน ชั้นสีเทาๆตรงนี้นะครับคือ SMAS งั้นเราดึงเราดึงชั้นนี้นะครับลึกกว่าชั้น SMAS ข้างล่างคือเส้นประสาทและเหลืองๆเห็นไหมที่เป็นเส้นฉะนั้นเส้นที่แบ่งนะครับระหว่างคนที่ชำนาญกับไม่ชำนาญคือ ถ้าดึงหน้าแบบไม่ได้เรียนเฉพาะทางมาเขาก็จะตัดแค่ skin เพราะมัน safe ที่สุด safe คือปลอดภัยสำหรับเขานะครับ แต่ว่าผลกับคนไข้เนี่ยไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ถ้ายุ่งกับ SMAS เนี่ยต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเนาะเพราะว่าไม่งั้นพลาดพลั้งไปโดนเส้นประสาทก็จบข่าวเลยนะครับ หน้าเบี้ยวปากเบี้ยว แต่ข้อดีของการไปยุ่งกับ SMAS นี่คือทำให้หน้ามันตึงขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็อยู่ยั้งยืนยงนะครับ อยู่นานหลัก สิบ ปีเลยนะครับเนาะอ่ะเนี่ยดึง นี่คือ skin นะครับ only แต่เนี้ยเราลงมายุ่งกับ SMAS ด้วยตัดแล้วก็ดึงมันยกขึ้นไปด้วยนะครับ คือถ้าถลก SMAS ขึ้นมาพลิกมาทางด้านเนี้ยข้างล่างก็จะเป็นกล้ามเนื้อเป็นเส้นประสาทบางส่วนแล้วนะครับเนาะอ่ะมาดู case study กัน งั้นผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น skin only แบบนี้หรือ SMAS surgery นะครับ facelift เนี่ยแผลจะเหมือนกันตรงนี้ แต่ของ skin only เนี่ยเขาจะจบแค่ลื้อไปตรงเนี้ยแล้วก็ดึงเลย เขาไม่ไปยุ่งกับไอ้ชั้นข้างล่างนี้ ข้างล่างนี่คือ SMAS เขาจะไม่ไปยุ่งนะครับ เพราะใต้ SMAS เนี่ยมันมีเส้นประสาทแล้วนะครับ แต่ถ้าพวกผมเนี่ยเราเรียนมานะครับ แล้วเรารู้ว่าการดึง SMAS ไม่ได้ผลดีกว่าเยอะเลย ก็คือมีตั้งแต่ SMAS plication ก็เหมือนเอา SMAS พับหากันเองแล้วก็เย็บให้ตึงนะครับ มันก็จะยกหน้าขึ้นไปด้วยนะครับ ข้อที่ สอง คือ SMASectomy ectomy ว่าตัดออกก็คือตัด SMAS ออกเป็นบ้างเลยนะครับ แล้วก็เย็บ SMAS เข้าหากันนะครับเนาะมันก็จะตึงขึ้น หรืออันสุดท้ายที่เป็นคำถามของวันนี้นะครับ ก็คือคือการทำ Deep Plane Facelift นะครับ ไปดูกันเนาะเนี่ยก็คือสีน้ำเงินเนี่ยคือ face คือ SMAS ที่ถูกยกขึ้นมา ข้างล่างเนี่ยก็เป็นเหลืองๆที่เส้นประสาทแล้วนะครับเนาะซึ่งถ้าไม่ชำนาญเนี่ยก็อันตรายนะครับเนาะประมาณนี้เนาะแล้วก็เวลาดึงไปดึง SMAS ไปเนี่ยผิวหนังกล้ามเนื้อมันก็ตามมาด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัดหนังส่วนที่เกินออก เพราะฉะนั้นเวลาแผลหายเนี่ยมันจะหายแบบสวยเนียนๆเลยนะครับ before เจ็ด วันแล้วก็ที่ สอง เดือนแผลเนียนๆสวยๆเลย และหน้าก็ตึงขึ้นด้วยนะครับอันนี้ที่ หก เดือนเห็นไหมฮะสวยงามนะครับเนาะสวยงามรอยแทบไม่เห็นเลยนะครับนี่ก็เป็นเคสคุณหมอนะครับ ดึงออกได้ข้างละประมาณนิ้วครึ่งสองรวมสองข้างรวมกันก็ สาม นิ้วนะครับเนาะดึงออกได้ดีมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นคนไข้อายุ ห้าสิบ กว่าเนาะ jawline ชัด เหนียงชัด ดึงทีเดียวก็จบเลยแผลสวยงาม ประมาณสัก อันนี้รู้สึกประมาณสักสอง หนึ่งถึงสองอาทิตย์เองนะครับ ตัดไหมเรียบร้อยสวยงามนะครับ โอเค สรุปก็คือ Deep Plane Facelift เป็นการผ่าตัดหนึ่งในหลาย ๆ แบบของ SMAS Facelift นะครับ งั้นการผ่าตัดดึงหน้าต้องยุ่งกับ SMAS นะครับ ถ้าไม่ยุ่ง SMAS เนี่ยเขาเรียกว่า skin only ซึ่งพวกผมไม่ทำกันนะครับ ได้ผลชั่วคราว คนไข้เสียตังค์แล้วก็ได้ประโยชน์นิดเดียว อาจจะดูตื่นเต้นเวลามันดูตึงเวอร์หางตาชี้ คิ้วชี้นะครับ แก้มชี้ปากแทบจะแหกไปหนึ่งหูเลยนะครับเนาะ อันนี้มันจะดูตื่นเต้นเวลาออกโซเชียลมีเดียนะครับ แต่ว่าลอง follow up ไปดูสักไม่เกิน หก เดือนนะครับ ก็หย่อนคล้อยห้อยแผลยืดนะครับ หูฉีกนะครับ ไม่สวยเลยนะครับเนาะ ก็ให้ไปดูตรงนี้ด้วย อย่ามองแค่ผล result immediate ในขณะหลังผ่าตัดทันทีนะครับ ก็สุดท้ายก่อนจะแยกกันไปนะครับ ขออนุญาตฝาก DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไว้ในหัวใจพระโลกด้วยนะครับ หนึ่งช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ สองถึงสาม ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกันสำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ